ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังต้องการจะเติมเกมต้องนี่เลย เพจ OverTopup บริการเติมเกมราคาถูกมีมากมายหลากหลายเกม มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี บอกเลยรีวิวโคตรแน่น ไป search กันได้เลย OverTopup ได้ทุกแพลตฟอร์ม รายละเอียดตามนี้เลย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการนำเสนอทุกคนการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week นะครับทุกคนก็มาดูแล้วกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับทุกคนให้ข้อมูลการคาดการณ์นะครับ มีใครกันบ้างครับทุกคนแล้วก็เป็นแพ็ครูปแบบไหนกันบ้าง แล้วก็มีกี่คนนะครับทุกคนมีใครที่นำทัพกันบ้างในการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็คืออย่างแรกทุกคนเข้าเกมไปก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของ login bonus นะครับทุกคนนี่อันนี้ครับอันนี้ก็คือเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ล็อกอินเข้าเกมนะครับทุกคนรับไป หกหมื่น จี พี แล้วก็ ห้าสิบ eFootball Coin นะครับ ต่อมาคือในส่วนของแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็เรามาไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week นะครับก็คือจะมีแพ็คเก่าที่จะหมดอายุไปนะครับคนเป็นแพ็คของ N Costa นะครับทุกคนก็คือมีมาทั้งหมด สามสิบสาม คนเลยด้วยกันนะครับก็คือมีมาทั้งหมด สาม แพ็ครวมในแพ็คเดียวนะครับก็คือแพ็คละ สิบเอ็ด คนใช่ไหมครับทุกคนมีมาทั้งหมด สาม แพ็ครวมในแพ็คเดียวก็คือมี สามสิบสาม คนนั่นเองนะครับก็มีใครเหมากันบ้างหรือมีใครเปิดได้ตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Player of the Week ที่จะหมดอายุไปนะครับส่วนแพ็คใหม่นะครับคนสื่อต่างประเทศนะครับก็ให้ข้อมูลมานะครับว่าจะเป็นแพ็คของการวนแพ็คเช่นเดียวกันนะครับทุกคนหรือว่า N Costa เช่นเดียวกันนะครับทุกคน ก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับสำหรับแพ็คแรกก็คือนำทัพโดยอาชาบฮาคิมี่ครับทุกคนมีเปโดเนโตนะคนมาร์เคฮีนะครับผมมีดุมฟี่นะครับผมยินดิสนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟกี้ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่ สอง มีบุกโยซาก้านะครับเอนโซ เฟร์นันเดสทุกคนเจมเมดิสันดาบิดเดเคอาร์เบราโดนะครับทุกคนคอริอาแล้วก็เฟเดริโกวาลเวเดนะครับมีเลอนกอริสกาด้วยนะครับ และแพ็คสุดท้ายคือเป็นโมซาร่าครับทุกคนอามาเดียโลทุกคนคูคูเรียนะครับจัสตินไคลเวิร์ดกับทุกคนบราฮิมี่นะครับผมแล้วก็มีเพิ่มเติมลากาแซทุกคนตามนี้เลยนะครับอันนี้คือการคาดการณ์อินคอร์ทั้ง สาม แพ็คนะครับก็เล็งใครไปบ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีหนึ่งอีเวนต์นะครับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับ Player of the Week ก็คืออีเวนต์ อันนี้ทุกคนเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับบอทนะครับก็คือเป็นการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวกันเปิดแพ็คฟรีแพ็คของ Player of the Week นั่นเองนะครับทุกคนก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนั่นเองครับคนหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Is it forward?